สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ หรือชาวลัคนาราศีเมษก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนโดยรวมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะจันแพทแนะนำให้คุณแอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ที่ description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ ก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ เป็นพลังงานที่ไล่เรียงกันอย่างนี้แทบทุกคลิปนะคะ ฝากขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามทั้งรายเก่ารายใหม่นะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปของจันแพทนะคะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของการพยากรณ์นะคะ ฝากแนะนำช่อง Channel ของหินปรับดวงจันแพทนะคะ ซึ่งเป็นหินที่ใช้ร้อยจากดวงชะตาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะร้อยหินในแต่ละเส้นต้องมีการ วางดวงชะตาก่อน เขาเรียกว่าเป็นหินที่ปรับดวงชะตานั่นเองนะ เราจะใช้พลังงานของธาตุที่ขาดในดวงชะตานะคะ เอามาใส่ให้เต็มเพื่อที่จะได้ส่งเสริมในด้านของการงานการเงินหรือความรักนั่นเอง แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบวันเดือนปีเกิดนะคะ ข้างหน้าอาจารย์แพทก็เป็นหินตามปีนักษัตริย์นั่นเองนะคะ ที่ร้อยจากพลังงานธาตุเช่นกันค่ะ แล้วก็มีตกแต่งด้วยอักษรพิเศษคือเป็นอักษร มงคลนะคะ เป็นอักษรโอม เป็นอักษรมงคลนะคะ ซึ่งจะเรียกเอาในด้านของความสำเร็จนะคะ ด้านของความก้าวหน้าเข้ามาสู่ผู้ที่สวมใส่นั่นเองนะคะ และสำหรับคนที่เกิดในปีชงนะคะ ปีระกานะคะ แนะนำเป็นนะคะ หินปรับแก้ปีชงนะคะ โดยมีการตกแต่งโดยใส่เครื่องรางเป็นปีเสีย5สีพร้อมด้วยนะคะ ดวงตาสวรรค์หรือเขาเรียกว่าดวงตาปีศาจนั่นเองนะคะ Evil Eye นะคะ เพิ่มพลังในการปกป้องและคุ้มครองและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตานั่นเองนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแฟนเพจที่จันแพททิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description ข้างล่างนี้นะคะ ก็เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่เรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Three of Cups ค่ะ Ace of Coins Six of Swords Page of Wands The Devil ค่ะ พลังงานที่โชว์ออกมามันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามีทั้งเรื่องราวแห่งความสุขและมีทั้งเรื่องราวแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะมีทั้งเรื่องราวแห่งในเรื่องของความอึดอัดใจนะคะถ้าความอึดอัดใจในที่นี้อาจารย์แพทย์มองว่าน่าจะมีปัญหาในด้านของการเงินการลงทุนที่เข้ามาในฝั่งของชาวราศีเมษก็เป็นได้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าหุ้นหรือการร่วมทุนกับเพื่อนฝูงหรือกับใครก็แล้วแต่ให้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเข้ามาช่วยในการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆซึ่งมองแล้วอาจจะต้องใช้เงินเยอะแล้วก็มองแล้วก็มีในเรื่องของการลงทุนที่ยังมองไม่เห็นอนาคตหรือยังมองไม่เห็นว่าผลกำไรมันจะกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วหรือไม่รออยู่ข้างหน้าอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะวิตกกังวลสูงมากในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็ใจคุณไปโฟกัสเรื่องของการเงินเรื่องของการงานอย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะนะคะมันก็เลยทำให้เรื่องราวความรักหรือความโรแมนติกหรือว่าความหวานชื่นในแง่ของความรักเนี่ยไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ในพลังงานของชาวราศีเมษนั่นเองทีนี้เรามาดูว่าคู่ของชาวราศีเมษเป็นเช่นไรนะคะ ขึ้นมาเป็นใบแรกเลยค่ะ9ดาบ ตามมาด้วย3ถ้วยค่ะ Five of Wands ค่ะ Ace of Swords และ1ถ้วยนั่นเองนะคะระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดหนึ่งเพราะว่าพลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีเมษเนี่ยมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะเต็มไปด้วยความรู้สึกตึงเครียดนะคะลึกๆแล้วก็อยากที่จะประสานความลงตัวแหละแต่บางทีอาจจะพูดไม่เป็นหรือว่าให้กำลังใจไม่เก่งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับชวนทะเลาะได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งนะคะคุณชาวราศีเมษอาจจะต้องทำความเข้าใจกับธรรมชาติของคนรักและคู่ครองของคุณสักนิดนึงบางทีเขาอาจจะเป็นห่วงเป็นใยคุณแต่ด้วยวิธีการพูดหรือวิธีการที่จะ ป้องกันอะไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมันกลับกลายเป็นเหมือนกับว่า คุณชาวราศีเมษมองว่าเขาจะเป็นตัวขัดขวางหรือเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเบรกเพื่อไม่ให้เกิดผลที่คุณตั้งใจจะทำอะไรประมาณนี้มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเกิดการขัดแย้งซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดจริงๆสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาพูดเป็นไปเพราะความเป็นห่วงเป็นใยคุณชาวราศีเมษแทบจะทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นพื้นฐานของเขาเลยนะคะอ่ะเรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงสัปดาห์นี้หรือในช่วงเดือนนี้นะคะมันจะเป็นเช่นไรสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณชาวราศีเมษและคนรักคู่ครองนะคะ ขึ้นมาเป็น King of Wands ค่ะ Four of Wands Page of Swords Ace of Cups และ Three of Wands ค่ะนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่มันอาจจะยังเป็นเรื่องราวที่มันกลุ่นๆอยู่นะ กลุ่นๆในแง่ของความขัดอกขัดใจกัน การไม่ยอมกัน ทั้งๆที่ลึกๆแล้วก็มีความรักซึ่งกันและกันอยู่ มีความหวังดีซึ่งกันและกัน แต่วิธีการพูดหรือวิธีการสื่อสารมันอาจจะไม่ถูกใจนะคะ ไพ่บ่งชี้ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไม่ถูกใจให้หันหลังให้ห่างกันไปสักระยะหนึ่ง หรือไม่ก็หาคนกลางในการช่วยพูดช่วยคุยหรือช่วยประสานความเข้าใจให้เกิดความลงตัวเกิดขึ้นไพ่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันก็ยังมีกลิ่นอายของความรู้สึกขุ่นเคืองใจกันเกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าความคิดเห็นต่างๆที่มันไม่ลงรอยกันและคำพูดคำจาที่มันไม่ได้หวานหูสักเท่าไหร่ มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดคอนฟ lict กันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเกิดทางแก้ที่ดีที่สุดนะคะของ ความรักก็คือบางครั้งก็อาจจะต้อง ห่างกันบ้างนะคะ คุณก็อาจจะต้องไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ หรือไปทำอะไรที่ ไม่ต้องใกล้ชิดกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ลดการปะทะ กัน เห็นไหมเขาบอกให้ไปพักผ่อนซะบ้างนะคะ ไปพักผ่อน พยายามต่อไปนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของการงาน ถ้าคุณตั้งใจคิดมุ่งมั่นแล้วอยากจะทำ แม้จะมีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องหาแรงสนับสนุนนะคะ ขอคำปรึกษาจากผู้รู้นะคะ ผู้รู้ในที่นี้บางคนเขาก็ หาทางออกไม่ได้ไปปรึกษาหมอดูก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คอยสืบคอยส่องนะคะ เรื่องราวหรือความเป็นไปหรือในสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำว่ามันจะได้ผลดีกับคุณมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาที่ทัศนคติและความคิดเห็นในแง่ของการงานหรือการลงมือทำอะไรต่างๆ มันไม่เกื้อหนุนกัน มันก็เลยเกิดคอนฟ lict ได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ใจเย็นๆ แล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ฟังคำทักท้วงของคนรักคู่ครองบ้าง ถึงแม้ว่าคุณจะมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนั้น มันถูกต้องแน่นอนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่านะคะ เป็นคู่กัน ถ้าหากหนักนิดเบาหน่อย หรือมีอะไรที่ทักท้วงกันแล้วฟังกันบ้างเนี่ย มันก็จะทำให้ความรักเติบโตแข็งแรง และมีความเข้าอกเข้าใจกันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสด เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีเมษกันแล้ว มาดูว่าพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเช่นไร High Priestess ค่ะ Temperance Queen of Pentacles Seven of Cups ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ถ้าถามว่ามองว่าพลังงานเนี้ยที่เห็นน่ะมันไปในทางที่ดีไหม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีแค่สภาวะอารมณ์ของคุณแหละที่มันไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ ในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วมันมาเข้ามากระทบความรู้สึกของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรืออารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะคะ ขอให้คุณนิ่งสักนิดนึงค่ะ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่มันไม่ใช่เรื่องที่ย่ำแย่หรือไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายหรอกนะคะ ถ้าคุณนิ่งสักนิดนึงแล้วก็พยายามลอยตัวเหนือปัญหามองให้มันอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปนั่นเองนะคะ พลังงานถือว่าเป็นพลังงานที่ดี ก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจะมีแค่สภาวะอารมณ์ของคุณที่มันไม่ค่อยพึงพอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่หรือเป็นอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าดูจากสถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วมันก็ยังมีความรู้สึกที่มันไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ มันยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งๆที่เหมือนกับว่า ความต้องการของคุณเนี่ยอยากได้อะไรที่มันชัดเจนจริงจังอะไรประมาณนี้แต่ดูเหมือนว่าเมื่อคุณเห็นสถานการณ์ต่างๆที่มันยังไม่ค่อยจริงจังและซีเรียสสักเท่าไหร่ คุณก็อยากจะตัด คุณก็อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเลือกใหม่ๆได้เข้ามาแสดงบทบาทหรือแสดง ศักยภาพในการที่จะทำให้ความรักและความสัมพันธ์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น พลังงานของคุณก็เลยมีความรู้สึกที่ไปๆกลับๆขึ้นๆลงๆว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี จะอยู่ต่อไปนะคะ รอดูความเปลี่ยนแปลงดี หรือเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาเนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณอยากที่จะตัดสินใจแต่มันก็ยัง อารมณ์ยังไปไปกลับกลับอยู่ มันก็เลยยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นั่นเองนะคะมาดูพลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยซิว่ามันเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ Four of Wands ค่ะ Five of Cups Ace of Wands Six of Wands และ Strength ค่ะจากพลังงานหน้าไพ่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ นะคะในเรื่องราวของ ความมั่นคงหรือในเรื่องราวของความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ยังดูแล้วเป็นคนที่มีความมั่นคงในแง่ของ การทำงานหรือการอะไรอะไรอะความเติบโตในชีวิตการงานของเขาค่อนข้างมากนะคะถ้าถามว่าใจเขาณตอนนี้เนี่ยนะมันอยู่ที่เรื่องอะไรใจเขาไม่ได้อยู่ที่เรื่องความรักนะคนคนนี้นะคะใจเขาตอนนี้มันอยู่ที่เรื่องของความเติบโตความก้าวหน้าในแง่ของธุรกิจในแง่ของการงานนะคะเขาต้องการที่จะมีชัยชนะในสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำบางครั้งในเรื่องราวของความรักเวลานำเสนออะไรกับเขาแล้วเนี่ยเขาบางทีอาจจะไม่ได้มองเห็นความสำคัญในด้านของสิ่งนี้มากจน มากจนเกินไป มันก็เลยทำให้คุณชาวราศีเมษเนี่ยเกิดความรู้สึกหงุดหงิดก็ได้ เหมือนกับว่าคุณได้พูดคุยหรือได้มีปฏิสัมพันธ์กับหุ่นยนต์หรืออะไรประมาณนี้ มันทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจ จริงๆแล้วอ่ะตัวเขาเองอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ เพราะว่าใจเขามันไปโฟกัสกับเรื่องของความก้าวหน้าในแง่ของการงานมากกว่านะคะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่คุณมีกับความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปอย่างไปๆกลับๆมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยมั่นคงซึ่งตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ระแคะระคายว่าคุณอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆนะเขาก็ยังคง ทำในสิ่งที่เขาต้องการหรือได้ ธรรมชาติของเขาอยู่เรื่อยๆการปฏิบัติตนของเขานะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ และ Ace of Pentacles Knight of Pentacles Seven of Cups ค่ะ The Lover เป็นไปได้สูงที่คุณชาวราศีเมษหรือ นะคะคุณชาวราศีเมษคิดอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะคะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาหรือมีคนอื่นๆที่เขาเรียกว่าหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นความปรารถนาดีมาให้กับคุณนะคะถ้าอีกคนนึงถือคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขานิ่งจนเกินไปหรือเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเลยเอาไปใส่ใจแต่เรื่องของการงานการเงินของเขามากจนเกินพอดีแล้วมันทำให้สถานการณ์ของการ คบกันคุยกันความสัมพันธ์นี้มันไม่เติบโตมันดูนิ่งๆมันก็เป็นไปได้ที่ชาวราศีเมษนะคะอาจจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเรื่องราวของความรักที่มันเป็นความรักมือที่3นะคะหรือเป็นความรักทางเลือกโผล่เข้ามาในพีเรียดนี้ มาดูว่าไพ่จะตอบว่าอะไรนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เป็นเหมือนกับว่า โอกาสที่หยิบยื่นมาให้ นะคะแต่ยังไม่พร้อมจริงใจจะช่วยเหลือ นะคะต้องพยายามต่อไปในความสัมพันธ์นี้ถ้าใครคนหนึ่งพยายามต่อไปมากๆเข้าก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกหลอกลวงหรือเขาถูกเสียเปรียบอยู่คนเดียวนะคะความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลหรือไม่ก็อาจจะเปิดใจให้รักทางไกลใหม่ๆเป็นอิสระจากกันอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในสถานะของคนคบคนคุยเป็นไปได้สูงที่คุณอยากจะเปิดโอกาสให้อิสระกับตัวเองนะคะหลังจากที่คุณ ทดสอบหรือว่าได้ทดลองคุยมานานแล้วความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะคะแล้วมันมีในเรื่องของเงื่อนไขของระยะทางหรือเงื่อนไขของเวลาอะไรต่างๆที่มันทำให้คุณต้องรอคอยแล้วคุณก็มองว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะทำไม่ได้ในความเป็นจริง เป็นไปได้สูงว่าคุณอาจจะเปิดอิสระให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆ หรือพบเจอคนที่เข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณได้อย่างจริงจังนั่นเอง ชาวราศีเมษในสถานะของคนคุย ก็เป็นไปได้สูงที่จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาและเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากพลังงานที่แทรกแซงเข้ามานั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว มาดูว่าคนโสดชาวราศีเมษพลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Two of Cups ค่ะ Ten of Cups โอ้ไพ่ The Sun The Magician และ Two of Wands ค่ะ พลังงานดีทีเดียวเลยนะคะ ชาวราศีเมษคุณมีเสน่ห์มากเลยใน period นี้นะคะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ ดูแล้วความโดดเด่นของคุณอาจจะไปกระแทกตาใครบางคนเข้า จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณ เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่ ต้องตาต้องใจของคนหลายๆคนนะคะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณมีความสุขนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ น่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็มีความเข้ากันได้ มีความตรงอกตรงใจอย่างมากอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ มีเรื่องราวของความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ คุณมีศักยภาพในการดูแลบ้านดูแลครอบครัว แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณอาจจะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วใน period นี้มันบ่งชี้ว่ามันมีหุ้นส่วนหรือมันมี partner หรือมันมีคนที่เขาเรียกว่าเห็นความโดดเด่นของคุณในครั้งนี้แล้วพยายามที่อยากจะทำความรู้จักหรืออยากจะใกล้ชิดคุณนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกดี คุณมีความเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นในช่วง period นี้นะ มาดูซิว่าใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กันนะคะ Temperance ค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ Justice ค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ King of Coins เขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณอาจจะต้อง ตั้งคำถามให้กับตัวคุณเองเสมอ เวลาที่หลังจากคุยกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไป ว่าเอ๊ะคนคนนี้รู้สึกสนใจคุณจริงหรือเปล่า แต่บุคลิกลักษณะนิ่งๆเงียบขรึม แล้วก็เป็นคนเหมือนมีความลับอยู่เสมอ มันดึงใจคุณชาวราศีเมษไม่น้อย ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนธาตุไฟใจร้อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเจอคนที่เขาเรียกว่า ปลุกสัญชาตญาณความเป็นนักล่าในตัวคุณออกมาได้เนี่ย คุณจะยิ่งตื่นเต้น คุณจะยิ่งท้าทายมาก แล้วคนคนนี้นะ ก็มีความลึกลับน่าค้นหาที่ทำให้ชาวราศีเมษอยากจะติดตามตอนต่อไปกับคนคนนี้อยู่เรื่อยๆเลยทีเดียว อ่ะ มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ แนวโน้มของความสัมพันธ์นี้ Chariot ค่ะ Prince of Cups Two of Wands Queen of Cups และโอ้ Five of Swords นะคะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การติดตามตอนต่อไปนะคะ ลูกล่อลูกชน ความรู้สึกที่เข้ากันได้นะคะ ความรู้สึกที่ไม่สนอกสนใจ และความรู้สึกที่เหมือนกับอยากไล่ล่า ทุกอย่างมันจะประมวลอยู่ ในสภาวะของหน้าไพ่นะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะ คุณจะดูมีเสน่ห์มาก แล้วยิ่งคนที่เข้ามายิ่งเป็นคนลึกลับ มันก็ยิ่งมีเสน่ห์กระแทกใจคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ คุณมองว่าเขาสามารถที่จะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นส่วนเติมเต็มให้กับตัวคุณได้นะคะ แล้วก็ดูแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีใจให้กับคุณชาวราศีเมษไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มันมีแนวโน้มแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะ มีแนวโน้มในเรื่องของการทำความเข้าใจกับอารมณ์และความต้องการของ กันและกันนะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึกหรือความรักนั่นเองนะคะ มาดูซิไพ่จะบอกอะไรนะคะอ๋อความยุ่งวุ่นวายนะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันขึ้นมา ชัยชนะของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอ้นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือบางทีแล้วก็คือการเป็นคนที่ มีความคิดในทางสองหนทางนะคะ และการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาบอกบ่งชี้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีเกณฑ์เข้ากันได้ และมันมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาต่อยอดได้นะคะ ขอให้คุณเนี่ย delete พลังงานเก่าๆ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดในอดีตลงไปให้หมดนะคะ คุณสองคนเนี่ยมันมีความ เขาเรียกเข้ากันได้นะคะ ตรงที่ว่า เวลาทำงานก็ทำงานจริงจังแต่พอเวลาไปเที่ยวหรืออะไรก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยที่เที่ยวแบบสุดเหวี่ยงนะคะ มีความสุขด้วยกันอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ไอ้ด้วยความที่มีคนละมุมแบบเนี้ยต่างฝ่ายต่างมีมุมแบบนี้คล้ายๆกัน มันจะคอนเน็กกัน มันจะเข้ากันได้ง่าย และความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จและมีชัยชนะเกิดขึ้น ขอให้คุณเนี่ยนะคะ delete หรือว่าลบล้างพลังงานอะไรที่มันไม่ดี อย่าเอามาคิดหรืออย่าเอามาเป็นฐานเพื่อจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวของความรักความสุขของชาวราศีเมษก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีเมษก็ถือได้ว่ามีข่าวดีรออยู่และเจอคนดีๆที่ทำให้เขาเรียกว่า หัวใจคุณมีพลังงานในการดึงดูดเข้ามา ถึงกันและกันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ฝากกดหัวใจ ฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย